79,000ครับ
แม่ท้องผมเปิดไว้53ครับ ห้อง50,000
ตัวละ11,500
เดี๋ยวสิฟอดซะกัน
โอ้ โอ้ เป็นจังได
มาขายง่วงมานี่บ่ดีปันไดบ่หมันบ่เด้อเออไปเด้อ
ซื่นแห้งแต่ว่าได้งัวอยู่นี่
เออบ่หมันปันไดวะ
หลายวันนี้ละแพะโคมนี่
ใส่เนี่ย
ครับ
คมนี่20,000นี่สิขาย10 ก็500นี่
น้ำแม่ในบาทได้นี่จงออกไปนี่
เพิ่นว่าเจ้าอย่าไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าได้ลักโคดเงาไปหลงย่องผู้อื่นดี มื้อนี้นะครับขออนุญาตเช็คอินที่อำเภอห้วยเม็ก กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม ปากกุมวันคือแขกแกงหาง บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือค่ำบ่หน่อยนะครับค่ำใหญ่ ค่ำใหญ่
ทำไง เอามันยังสมชื่อ
บรรยากาศตลาดงัวทั้งพี่ กับ โคกหนองนาโมเดล เดี๋ยวพาไปถามราคางัวกับราคาควายใส่กันเลยเอาสมใส่กันเลย เดี๋ยวพ่อครับอันหัวหน้าใหญ่เพิ่นก่อนนะครับผู้เพิ่นมี คาถาอาคมทั้งพี่ เอาเบิ่งควายตัวใหญ่ๆก็ได้ทั้งพี่ป๊าดตัวสูงเท่าไหร่แล้วครับ
142ครับเนี่ย
สถานะท้องบ่
บอครับท้องว่างกำลังสิทับอยู่เนี่ยพอพัน
ท้องว่างกำลังขึ้นพร้อมสม
ครับ เอามานี่เอามานี่
ได้ลูกมาจากโตแล้วครับ
ลูกสี่ลูกหาสิมานี่ล่ะ
อยากได้เท่าไหร่ล่ะแม่นี่
จับเข้ามานี่แม่นี่85,000ครับ
85,000เด้อ140กว่านะครับ ผ่านลูกมาจากโตบุนี่
สี่ตัวตัวที่ห้า
เราเก่าวงเขางามเด้อวงพระจันทร์รูปหัวใจ
เงาสูง
บักพร้าวดีอ่องงามแข้งขาดีแล้วก็มีควายผูใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับเปิดที่กันบ่พ่อ
จำมันนี่จำมันนี่ บ่ได้เปิดครับตัวนี้เป็น พอพันธุ์
พ่อพันธุ์
สายเพชรอุดรครับตัวนี้
สายเพชรอุดรสำหรับสมอยู่นี่บ่
ครับ
ห่วยมาตลาดสมไม่พร้อมบ่อย่างนี้ ไผอยากสมก็สมให้นำบ่อย่างนี้
รับผสม1,500ครับ
1,500สมแต่ควายบ่คนบ่สมบ่
คนก็สมมือกัน
คนก็สมนะครับ
คนเติมให้
คนนี่แถม
<laughs>
เปิดแต่ตัวแม่เนาะพ่อเนาะ
ครับเปิดแต่ตัวแม่กับแม่นางแม่นั่น
หลายวันไหนแม่ม่านน้อย
แม่ม่านน้อยแม่นั่นใน
นี่บ่นี่บ่
65,000เนี่ย ครับนี่ละตัวเสือกมันก็ได้
โอ้สูงด้วยครับตัวนี้130กว่านะครับ ม่านเด้อประกันแล้วว่าพ่อ
จับตัวแม่ไปกันนะ
ประกันม่านให้แล้วนะครับ
ประกันครับ
เบิ้งถ่ายเบิ้งงีบเบิ้งดากเด้อ
หอรอบนี่แหละครับตัวพ่อพันธุ์ก็ได้
มักบ่ พวกงามหางงาม
เนี่ยตัวผสม
ตัวเหลี่ยมดีอยู่ครับ
นี่พ่อพันธุ์
นั่นเด้อครับพ่อพันธุ์มัน ทับกับนี่ละ พุ่นน่ะพ่อพันธุ์บักไงเลย
สายเพชรอุดร
พ่อพันธุ์แท้นะครับสายเพชรอุดรสามอ่องงามๆผู้ใดมาตลาดนะครับขึ้น
เบิ้งดาคาลังตรงฤทธิ์ ท้อง
ทับให้ท่านที่ว่าซั่น โอ้หาไงดีตลาดสูงเท่าไรล่ะครับเนี่ย
150ครับ
ยังบ่ปล่อยเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์จังหน่อยพ่อ
ท้องอยู่ดี เบอร์ได้หลังคลิปเบอร์ตัวไหนบ่
ขอเบอร์นำ วัยรุ่นทั้งพี่นะครับ โอ้ยมันคือเงาเถอะล่ะ
ครับผม ยาวบัตรรถไฟครับ
เหลืองเออเฮอปานปลาดุกหน้า
ครับ
เท่าไรอยากได้
ตัวนี้79,000ครับ
79 ท่องบ่
แมนครับ ตัวนี้ผสมสร้างอุดรไหมครับ
ประกันแล้ววะ
ไอผสมได้หามือครับ
เฮาตะเสื่องมาหามือนะครับ
ครับผม ควายสาวครับ
สร้างอุดรสูงเท่าไรครับ
สูง135ครับ
135แม่สาวเด้อ
แมนครับหนามงามเลยครับ
มีรถส่งบ่
มีครับรถทรงมีครับ
ฟรีจักโล
ฟรี100 โลครับ
ฝากเบอร์มาครับ
0943824881ครับผม
สาวงามๆเด้อทับใส่น้ำเสื้อดีๆสร้างอุดร
ครับผม แมนครับ
เหลี่ยม ได้เง่าเด้อครับถ่ายก็ดีพวกหางก็ดีกกหางก็ดีกระบาลงาม
ครับผม ครับผม
สาว ท้องแรก
ครับผม
หวนจักหน่อยนะครับ ถึกเสื่องไม้ไปจังสิละ
แมนครับ
สมน้ำดีๆเด้อนะครับนี่
ครับ
ก้าวเจริญ
สมพอก็จะเริ่มครับ
ประกันแล้วว่าพ่อ
ครับประกันท้องครับ
จักเดือน
ออกมือวันที่17 มกราคมเนี่ยครับประกัน
โค้มบ่นี่ เลื่อยน้อง
ไทยครับ เอื้อน้องครับเอื้อน้อง
เอาแม่ท้องนี่หลายวันไหน
ครับแม่ท้องผมเปิดไว้53ครับ
ประกันท้องเด้อนะครับ
ครับประกัน
130หูวะ
ครับ132ขึ้นครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ผ่านมาจากตัวลูก
ตัวเดียวนี่แหละครับ
พาวะ
ใช่ครับ
แม่มันพามาบ่
พาออกมูลานิดนึงครับแม่มัน
พาจางๆมูลานะครับ
ครับ
เบิ้งถ่ายครับ ยุงงัวแดงแรงฤทธิ์ครับ
กล้วยท้องแรกเลยครับ
เบิ้งถ่ายเบิ้งเงียบเด้อนะครับหางเงาดีแข้งขาดีพวกงามดี สูงตามพ่อเพิ่นว่านั่นล่ะประกันเด้ออ่างงามอยู่
ประกันครับประกัน
พาเด้อนะครับมูลามูดากมาหน่อยหนึง บ้านไหนล่ะพ่อ
ผมอยู่หนองนี่หนังครับ
มีรถส่งให้เข้าเจ้าอยู่บ่
มีครับส่งฟรี100 โลครับ
บ่ฮอดอันผู้กระดึงบ่
ขันพูดกระดึงจะได้ค่ารถจังน้อยแล้วครับ
ติดเบอร์มาพ่อ
0833765429
น้องมันเด้
น้องมันผมเปิดไว้42,000ครับ ลู
42เด้อ
กยกมงคลนะครับ
ลูกยกมงคล
ครับมีใบมีหลอด
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
มันคือเป็นจังสี่
มันจอยไหมครับมันน้ำเลี้ยงมันต้องน้ำเลี้ยงไหมครับ
โอ้เอา ใบหลอดมีเลย 130เยงเอา
ครับมีใบไม่หลอดครับ ครับ130ขึ้นครับ
อัตลักษณ์งามอยู่ ขาดแตะน้ำเลี้ยง
ครับ
สีได้อยู่
ครับ
โทรหาพ่อเพิ่นเด้อ
ครับ
ส่งฟรี100 โล
ครับ
มักกะต่อเอาคุยเอา
ครับ
มาสองคนเดียวพ่อ
กับกล้วยเถิกนั่นแหละครับ
หลายมาได้คุยเถิกอ่ะ
นี่คู่นี่ผมอยากได้เปิดไว้40,000ครับนี่
ตัวละ20,000
ครับตัวนี้ครับตัวขาวนะครับ
เถิกถือกเว้ย
ครับ
ตัวนี้เด้อนะครับตัวหนึ่ง ใช้อีกตัวหนึ่ง
ตัวนั้นครับ
ตัวละ20,000นะครับ
ครับเปิดไว้40,000ครับสองตัวนี่
นี่นะครับสูงประมาณตัวละ120กว่า
ครับ
120นิดๆนะครับ ภูนะครับ ไผหาเลี้ยง ปีหนึ่งมาลุบดอก
<laughs>
ถ้าลุบมาดีดไข่คนขายโหลด
ครับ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 
มาลุบนะพ่อเนาะ
มีอีกตัวนั้นครับ
หลายมาไหนตัวใหญ่
ตัวนี้เปิดไว้37ครับ
ทึกใหญ่ตัวนี้
ครับ
สูง135บวก
135บวกครับ
สมเป็นแล้วบ่พ่อใหญ่
ซึ่งเป็นแล้วครับสมเป็นแล้วครับ
จับใส่อยู่บ่
บ่ได้จับครับจับตะคนเหรอครับ
โอ้ย
<laughs>
มักบ่ สายดมเด้อนะครับ
ครับ
เสื่องโมโหสิค่อยเสื่องบ่ ดมก็เอา
สายดมครับสายดม
มักโทรหาพ่อใหญ่เด้อขอบคุณครับพ่อ
ครับผมครับ
ขออนุญาตไทยติดหน้าติดตาในห้อยตลาดคำใหญ่จักหน่อยนะครับ คำใหญ่ ห้อยคือจังในห้อยทั้งอุบลแท้ถือขวดแล้วนี่
ในห้อยแถวคำใหญ่แถวห้วยเม็กเท่านั้นล่ะอยู่นี่
ลงให้ได้วะนะ เอางามๆเด้อ
ครับ
อุ้ยความหนาลูกยังล่ะครับ
ฮะ ลูกบักกัน บักนี่ยังกับบักวิโก้ครับลูกมัน
ลูกวีโก้
ครับ
เขาว่าได้กุดเด้เนาะ กุดน้อยๆ
ผมซื้อต่อมาให้กันครับ
กำลังลูบเบิ่งอยู่นะครับ
นี่แม่นครับ แต่มันบ่มีนั่นน่ะครับ
บ่มีห้อยเลยนะครับน่าจะธรรมชาติหลายวันใดอยากได้
อยากได้57ครับ
57ท้าย140ถึงอยู่นะครับ
ถึงครับถึ
เครื่องพาเด้อ
ง
แข้งขาครับใหญ่หนา
ครับหยุด
หนาตึดเลยผู้ใดหา แม่บอก ถ้าบ่หิสีมัน กับเครื่องมัน ความหนาความงาม มาเบิดล่ะ
ครับ ใช่เลยครับแม่บอกใช้ได้เลย
ติดหน้าแต้มน้อยหนึ่งเด้อขันบ่หิ
ครับ
แต้มตะหนาบ่หัวหน้า
แต้มตะนาครับแต้มตะนา
มาตัวเดียวนี่บ่
มาตัวเดียวครับบ่ยอมซ้ำนี่แหละครับ
ครับผมของแท้
ครับ
วัยรุ่นเขาบ่ฮีดอกขันเข้ามา เบิดสมัยอันตา หน้าด่างหางดอกล่ะ
ครับ
ฝากเบอร์มาพ่อ
ครับ 098 646 5534ครับ
รถส่งมีบ่
มีรถส่งพร้อมครับ
อยู่บ้านได้ครับ
อยู่ห้วยย่างเง่าครับ
ส่งฟรีเองเหรอ
ส่งฟรี ประมาณ10 โลถอยเนี่ยครับ
วิทย์อบต
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ลายไหนแม่ลูก
ตัวนี้ห้อง50แม่ลูก
ผู้ว่าลูกหรือแม่
ลูกผู้
เบิ่งแม่มันครับ
ต่อได้เหมือนเมื่อ ตอนนี้ขายแล้ว
โบดสูง150นะครับแม่มันเครื่องดำ สะดืองาม
ติดต่อมาได้
เนี่ยโตเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผู้ไปเลี้ยงไปต่อยอดได้การตัวนี้
ใจลูกงามอยู่นะครับ ลูกงามแดงดี
ฮะ หัววันจังซี่ขายเงินวันได้เงินอยู่นี่
ขายตัวหนึ่งว่าสั่นยังโคมนี่ละ
วันได้เงินอยู่
มักบ่สีนี่
เอานี่เงินโอ้อันเงินอันกองกลาง
ฝากเบอร์นะพ่อ
ฮะ
เบอร์
0834766311
บ้านไหนล่ะพ่อ
น้องเลี้ยวหนัง
ส่งฟรีจักโล
ส่งพี่50 โล
เอาโทรหาพ่อวันเด้อตลาดนัดคำย้อยบอกอีกรอบอำเภอห้วยเม็กเด้อนะครับ
จังหวัด
เลือดลอยเลือดลอย ว่าการว่างานไม่มีเด้อนะครับเปิดทุกอังคารแล้วก็วันเสาร์ บ่ทันอังคารนี่วันเสาร์ก็มีหรือโทรหาพ่อเพิ่นก็ได้เท่าไดพ่อนี่
ตัวละ11,500
นั่น
11,000กับ500
บ่ได้สูงเลย10 คนหารกันพลพันเท่านั้น
โอเค
มักบ่หน่อยๆเด้อหน่อยๆงามๆนั่นเด้พ่อ
ตัวนั้น12,000
หนากว่าขึ้นมาอีกหน่อยนึงเอา
มันอ้วนตัวนั้น12,000ต่อได้อีก
ครับผมตัวไหนอีกพ่อ
ตัวนั้น15,300นั่น
แม่เด้อตัวนี้มีสะดือพร้อม
ตัวนี้แม่
เฮ็ดอันงัวเลี้ยงงัวพันธุ์ได้เด้อตัวนี้ พาให้แล้วนะครับพาใหญ่ขึ้นมาแล้วไทยกลางแล้วเด้อมีสะดือแล้ว ตัวไหนอีกพ่อ
ซุ่มง่วนเลี้ยงซุ่มง่วนเนี่ยซุ่มรุ่นใหญ่นั่น
หลายไปไหนนี่
อันนี้32,500นี่
พอฟังเว้ยงัวเพิ่น
ราคาถูก นี่
ราคาพอซื้อแห้ง บักใหญ่เด้อ140บวกไทยมันเครื่องพา ผ่านลูกมาแล้วล่ะลูกหนึ่ง ตำหนินิดหน่อยนะคันบ่ฮี
มันมีทองบ่ดีปานใดเฮาเฮ็ดอันนี้อย่างเดียว
สะดือมันตึงมันก็เลยอ่านเนื้อผู้ใดมีวีซ่าก็ไปปัวเอาก็เลยว่าถือก
อันนี้
ลำปีบ่มีดอก มีก็มีแค่นั้นล่ะสะดือมันล่ะ แม่นบ่พ่อ
แมน
เว้ากันเป็นแปลนนี่ล่ะไป
บ่ได้ตัวบอกเป็นหยังก็บอกอันนี้ก็ราคาซ้ำกันนี่3,200คือกัน
นี่เด้พ่อนี่ โอ้ยบักใหญ่เด้อตัวนี้
นี่ตัวนี้ใหญ่
เป็นหยังบาดนี่ตัวนี้
บ่มีเป็นหยังเป็นแต่ว่าเพิ่นได้ขาย
เป็นเฒ่า
เป็นอยากมีเขาจักหน่อย
เครื่องดำหูดำเด้อ
นี่ล่ะ เคียงดำ
สูง140ได้นะครับตัวนั้น145พุ่นละ เอาผู้ใดจะเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ต่อก็ได้บัวเอา
ไฟเนี่ย
มันบ่ได้เป็นหยังดอกตัวนี้เบิ่งแล้วดีอยู่ครับตัวนี้
บ่ น
นักเขาจักหน่อยซื้อี่
บาสิ้นสีแต่ว่าสีดำนี่นี่งัว
โอ้นี่เด้อไผหาอยู่
นี่
มี
นี่ลุกขึ้น
ของแท้เด้อของแท้
นี่ของแท้สนใจ
ไผหาอยู่สายนี่ พูดน่ะ โอ้ย
มาเป็นสร้างเมืองสุรินทร์เอารถ
เล็บอินดี้จักหน่อยเด้อเล็บ อย่างอื่นบ่มีตำหนิดอกเงาเฮ็ดอาดลาด
ขายเนี่ยละหัวหน้า
150มีความสูง ผู้ใดเสียไปขุนเฮ็ดเนื้อก็ตัวนี้เลย หลายวันไหนล่ะพ่อ
ราคา52,000ต่อได้
โอ้ยขุนเนื้อเต็มนี่มันสิปะโถบ่
เป็น60,000พุ่นแล้ว
ขาดแต่น้ำเลี้ยงอย่างเดียวนะครับสายขุนเด้อ บ้านไหนครับ
อยู่บ้านโคกรามห้วยเม็กนี่ครับอยู่ห้วยเม็ก
ฝากเบอร์จังหน่อย
064 106 3374
มาเรื่อยบ่ตลาดนี่
ครับมาประจำเลยหัวหน้า
วันเสาร์เป็นยังไงบรรยากาศ
วันเสาร์คือขึ้นก็นี่
บ่
ครับมันนี้มันท่มกัน้กับผู้ดินอำเภอเมียง
โอ โอ้ครับผม
มันนี้มันนัดท่มกัน
แต่ว่าก็พอมีอยู่เนาะละแวกไกลๆเฮามากัน
แมนวันเสาร์หลาย
ครับผมเอา ขอบคุณครับพ่อ
สนใจก็ติดต่อ
อย่าได้ง่วงการง่วงงานโทรหาเพิ่นเด้อนั่นเพิ่นมีบ่มีเพิ่นก็สิหาให้
แมน มีสุเรือนแต่หมื่นฮอด50,000
ตั้งแต่รุ่นหมื่นพุ่นละ
ฮอด50,000
ครับผมเอาละแวกกาฬสินธุ์เฮา
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ หลายวันนี้ละแพะโคมนี่
ใส่เนี่ย
ครับ
คมนี่20,000นี่สิขาย19,500นี่
19,500
ครับผม
ห้อยตัวหนึ่งบ่ถึงหมื่นตัวนี้
มาถึง
แม่ลูกลูกผูเด้อนี่นะครับ
ลูกพูนี่บ่
เลือกเอาโลดอยากได้แม่หรืออยากได้ลูก
ไม่ใกล้เลยตัว
บ่ฮอดหมื่นดอกคัน19,500นั่น โอ้ยจังมัน
เอาฮะ
ฟ้อนหรือมันเฮ็ดขี้ข้าดากบ่นี่
เป็น2 16โอ้ยเนาะ
ฝากเบอร์ในพ่อจักหน่อยมันหาพี่น้องเขาอยากได้นำ
095 320 5256พอประดิษฐ์
แม่ลูกลูกผูเด้อเลือดลอยเฮา
ผู้นี่
เลือดลอยเลือดลอยเลือดแซ่บ
แซ่บนี่
แน่นเป็นแน่นดากลูกมัน
ไทยแท้เนี่ยบ่มีฝรั่งมาแจม
ต่อเอาต่อเอา19,500ว่าซั่น
ก็500
บ่ถึง20,000บ่ถึงตัวละหมื่นซ้ำ
โอ้ย เบิดเท่านั้นทั้งพี่เลี้ยงง่ายพร้อม
ตลกบ่อยากบ่
แยก
ลายมันในตลก
ลูกมันกัน85
โอ้ นี่แล้วเนี่ยมันพอดีอง
พอดีแซ่บเลยวะ
เอาขอบคุณครับพ่ออยู่บ้านได้ล่ะ
กินเสียปี อยู่ทากันโท
โอ้
กินเสียปีไหมเนาะ
โทรหาพ่อเพิ่นเด้อเรื่องส่งมันหยังบ่ถามมันดอกมันถือกแห้ง สวยๆนะครับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือ คำใหญ่ อำเภอห้วยเม็กนะครับ กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มปากกุมว่อนคือแขกแกงหาง มาตลาดนัดกับว่ายังย่านหิวเด้อนะครับ ท่านแน่นอนจองกินโลด บักท่านมี เอาแหมาพร้อมกันบ่หมานงัวครับวานปลาเมื่อกินพร้อมโคกน้องหน้าโมเดลเฮาก็มี บรรยากาศส่งสวยๆนะครับผมขออนุญาตขับรถผ่านมาก็เลยถ่ายพี่น้องเบิงราคางัวทั้งพี่โอ้ไข่ๆก็ทั้งอุบลอยู่คือจังซี่สูงๆเหมือนนึง เอาพี่น้องมีโอกาสก็แวะมาเด้อ